สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ
องค์เทพเสริมดวง
เสริมดวงนะ วันนี้ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ผู้มาเป็นประธานของเรา ก็จะมาคุยกันถึงเรื่ององค์พระพิฆเนศ ปางนี้เป็นปางหนุนนำนะในสรรพสิ่งที่ดี นะครับนะทำให้เกิดโชคลาภเกิดวาสนาเกิดทรัพย์นะ ร่ำรวยมหาศาลมีคนชอบถามพวกเราอาจารย์ ในยุคโควิดอย่างนี้ค้าขายอะไรถึงจะดีถึงจะสำเร็จถึงจะต้องบูชาอะไรถึงจะสำเร็จทุกอย่างผมก็มาบอกนะ เวลาผมบอกก็คือผมมาบอกนะ ถ้าเชื่อก็ดีถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ย การบอกอะถึงแม้ว่าเราจะบอกย้ำหลายครั้งแต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่ใจก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะบูชาตรงนั้นตรงๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะ องค์เนี้ย เป็นปางหนุนนำนะเพราะว่าปางนี้นั่งหนุนจริงๆนะหนุนจริงๆครับเนี่ยดูข้างก็รู้เลยนั่งหนุนหนุนอะไรหนุนให้ร่ำรวยนะ องค์พระวรกายเป็นสีทองนะเมื่อเป็นสีทองแล้วเนี่ยกล่าวถึงความสำเร็จ นะด้านการเงินการงานร่ำรวยนะและมีความสุขนี่ยกมือขึ้นประทานพร นะยกมือขึ้นประทานพรนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะแนะนำอะไรส่งเดชนะบางทีเนี่ยผมแนะนำเนี่ยผมก็จะบอกว่า ให้เชื่อในการบูชาก่อน นะ
นี่ค่ะหมอนข้างหลังนะคะ มีหมอนข้างหลังนะคะ
ถ้าเชื่อในการบูชาแล้วอ่ะ แล้วถึงจะสำเร็จได้ทุกอย่าง
ด้านนี้ก็จะถืออะไรคะอาจารย์ท็อปด้านนี้ถืออะไร
ถือขวานนะทั้งสองข้างนะ ขจัดปัดเป่าอุปสรรค
อ๋อมีสองข้างเลย
ขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะครับนะแล้วก็หนุน
แล้วก็มีให้พรตรงนี้ด้วยค่ะ
ยกมือให้พรนะครับนะ
ยกมือให้พร
เอาละ
ส่วนมือนี้นะคะส่วนมือนี้มือนี้ ถืออะไรหรือเปล่า
ไม่ปล่อยตามสบาย
ปล่อยตามสบายข้างหนึ่ง
มาเอาละเดี๋ยวผมจะทำการสวดบูชาบ้างแล้วนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอม
โอม นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหารา
ต
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหา นะเราก็มาคุยกันหลายคนบอกว่าในยุคโควิดอย่างเงี้ยอาจารย์หากินโคตรยากเลยขายของออนไลน์ก็ไม่ค่อยจะได้นะสำเร็จก็ไม่สำเร็จนี่ครับนะปางพิฆเนศหนุนนำถามว่าทำไมหนุนก็เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นหมอนหนุนนะเห็นชัดเลย เอ็นในท่าสบายทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีนะมีความเจริญก้าวหน้า นะมีอาวุธที่ท่านถือเนี่ยขจัดปัดเป่าอุปสรรคให้กับลูกศิษย์ลูกหามือข้างหนึ่งวางตามสบายข้างหนึ่งยกให้พรถามว่าเพื่ออะไรเพื่อหนุนนำให้ลูกหลานเนี่ยมีความสุขความเจริญทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ และอีกอย่างหนึ่งคนที่ขอความร่ำรวยนะงานให้สำเร็จเนี่ยในที่นี้จะประมูลงานนะจะประมูลงานจะเป็นแบบว่าคุยกันถึงเรื่องงานเคสนี่จะขายอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะหรือจะขายของนะให้กับตามบริษัทต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น พวกของอุปกรณ์นะโรงงานอะไรก็ตามเนี่ย ทำให้ภาคนี้เป็นภาคที่นั่ง แล้วคุยสบายๆมีความสุขความเจริญจุดธูปไหว้นะ9ดอกถ้าของานพิเศษก็16ดอกถามว่ามีอะไรมั่งขนมที่ไหว้มีราดูมีโมทกะถามว่าราดูโมทกะเป็นยังไง เป็นกลมๆนะแล้วก็เป็นแบบจีบๆขึ้นมาก็ไหว้นะ
ในตู้เย็นก็มี
คือที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่าปัญหาก็คือคนส่วนมากอะชอบถามพวกเราว่าในยุคโควิดอย่างเงี้ยมันขายของยากทำยังไงดีขายของออนไลน์ไม่ได้นะเราก็มาแนะนำเนี่ยของที่จะเอามาเสริมดวงเสริมราศี
อืม
คือหลายๆคนน่ะพยายามจะบูชาอะไรให้มันได้เร็วๆแต่การที่จะได้เร็วๆนั้นน่ะ มันต้องมีบุญเก่าหนุนนำพามารวมไปด้วยและอย่างหนึ่งการที่จะเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เนี่ยจะต้องมีการบูชาท่านทุกวัน
ขนมลาดูที่ไหว้ค่ะจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างไหมไม่ต้องเหรอ
อย่า พึ่งเลยอาจารย์โอเอาเป็นว่าเอานมอ่ะนมมาไหว้ก่อนก็ได้
อืม
นะทุกวันอังคาร
จะได้ไปหยิบมาให้ดูกินให้ดูต่อหน้าเลย
ไม่เป็นไรทุกวันอังคารขนมพวกนั้นนะทุกวันอังคารนะพูดตรงว่า
อืม อืม
นมอ่ะที่ไหว้อ่ะนมจืดนะไหว้ทุกวันอังคารไหว้ท่านได้
นมจืดแล้วถ้าเป็นนมช็อกโกแลตนมกาแฟนมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดอ่ะ ได้หมดอ่ะถ้าจะไหว้จริงๆไหว้อะไรมันก็ไหว้ได้หมดถ้าจะไหว้จริงๆอ่ะ
โยเกิร์ตใช่ไหมคะ
ก็ได้หมด นะ
อืม
อย่าง
แล้วถ้าโยเกิร์ตมีผลไม้ผสมอะ
ก็ได้หมดอ่ะไม่มีอะไรต้องเสียหายเพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นโยเกิร์ตแท้อะไรอย่างงี้โยเกิร์ต0%
อะไรก็ได้ขอให้มันเป็นของกินจริงๆอะไรก็ได้
อืม
นะ นะขอให้มันมีไว้ก่อน
ไม่เราก็นึกว่าเอ๊ะนมสดเนี่ยอาจารย์ท็อปต้องบอกว่าเป็นนมจืดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ส่วนมากอะที่เห็นแขกไหว้จริงๆอะนมจืด
ใช
นะแต่ไอโยเกิร์ตเนี่ยเห็นเอามาไหว้กันนะไหว้กัน
่
นะเขามาโรยใส่ตัวเวลาแขกเขาบูชาเทพเนี่ยเขาจะเอาอ่างน้ำมาอันนึงมีตะแกรงอันนึงแล้วมีหุ่นอย่างนี้มานะถ้าจะบูชาจริงๆเนี่ยนะอันเนี้ยนะทำการบูชาเขาเรียกการเสพนะท่านจะเอาวางไว้บนตะแกรงนะแล้วเอานมโยเกิร์ตเนี่ยโรยบ้างแหละนมเทบ้างแหละเอาผงขมิ้นโทโรยบ้างแหละเอาผงโกโก้โรยแล้วก็น้ำเปล่าโรยลงไปถามว่าเพราะอะไรถ้าเป็นการเสพผ่านโลหะนะเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะถ้าเป็นแบบแขกนะเขาก็เชื่อกันมันเป็นความเชื่อของพวกเขา
อืม
แต่ผมอ่ะ เคยเห็นมาตอนเด็กๆก็เห็นพวกแขกอ่ะเอารูปพระศิวะพระแม่อุมาองค์พิฆเนศมาวางแล้วก็เอานมเนี่ยวางเสร็จเขาก็จุดธูปนะวางหน้าแก้วข้างหน้าท่านแล้วก็วางจุดธูปพอหมดหนึ่งการธูปเขาก็ลา ทันที ก็หลายๆ ครั้งหลายๆหนในการบูชาองค์เทพเนี่ย มีคนบางคนบอกผมว่าเขาจะเป็นกูรูเป็นผู้รู้เป็นทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เหตุก็คือว่ามีการสวดมนต์มีการภาวนามีความเชื่อว่าท่านเนี่ย มีตัวตนอยู่จริงมีอำนาจอยู่จริง ถึงจะนะได้ผลเต็มร้อย แต่ถ้าสวดเพื่อขอ อย่าได้หวัง เพราะว่า มันเป็นแค่เพียงกุศโลบายนะขออย่างเดียวถ้าคนขอส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้อะไรเอาพูดตรงๆนะแต่ถ้าคนแบบว่าศรัทธาจริงๆไหว้จริงๆ
อืม
เชื่อจริงๆว่าท่านมีพลานุภาพเนี่ย ความสำเร็จจะ มาจริงๆ คือเหมือนกับเงินน่ะถ้าเราใช้แบงก์กาโม่ มาวางไว้ท่านดูมันก็แบงก์กาโม่แต่ถ้าเราเอาใจเนี่ยเอาแบงก์จริงเนี่ยมาวางพลีไว้จริง ก็ได้ของจริงไปนะหลายคนเนี่ย มาไหว้ท่านเนี่ยหันมาไหว้ท่านไม่ใช่อะไรอยากจะขอ <laughs> แต่ว่าคนบางคนเนี่ยนับถือมานานมากให้ความเคารพจริงๆนะจึงสำเร็จ
ทำไมล่ะอาจารย์ท็อปขอไม่ได้เหรอ
ขอได้แต่ว่าต้องมีความศรัทธาซ่อนอยู่ในนั้นด้วย
หรือว่าจะต้องมีเครื่องเซ่นสังเวยให้ด้วยแล้วขอ
โดยจริงอ่ะ การขอนะ ไอ้พวกเครื่องเซ่นทั้งหลายเนี่ยหรือน้ำเปล่าหรืออะไรก็ตามเนี่ย
นมเกิดโยเกิร์ต
มันท่านเป็นเทพมีความเป็นทิพย์อยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม อืม
ไอ้เรื่องเครื่องเซ่นเครื่องไหว้มันไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ที่ท่านต้องการคือจิตใจที่ยอมรับนับถือความเป็นตัวตนของท่านอันนั้นสำคัญที่สุด อ้าวถามหน่อยไหว้โดยไม่ได้นับถือเหมือนว่ามีคนมาขอว่าเราผ่านไปเนี่ยเราชอบไหม แต่ถ้าเกิดว่ามีคนน่ะมาถึงอ่ะแล้วคุยกับเราอ่ะ คุยกับเราด้วยมิตรไมตรีอ่ะแล้วรับถือเราจริงๆอ่ะเราจะช่วยคนไหนมากกว่ากัน
อ๋อแสดงว่าการไหว้เนี่ยคือเหมือนแบบเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรเราก็บอกท่าน
เออ
ให้ท่านช่วยเหลือให้ท่านเห็นใจเรา
อ่า
ไหว้ไปพูดไปบางคนนะ
อืม
เงินไม่เหลือมีลูกมีครอบครัว ไปไหว้ท่านร้องห่มร้องไห้
อืม
ขอให้ได้เงินเข้ามาทัน
อืม
ลูกจะเรียนค่าเทอมยังไม่มีเสื้อผ้านักเรียนใส่
อืม
รองเท้าอีกถุงเท้าอีก
อืม
กระเป๋าอีก
อืม
เป็นเงินเท่าไหร่ขอพ่อประทานให้หน่อยนะคะ
อืม
ประทานให้หน่อยนะคะขอให้ลูกเนี่ยมีเงินมาใช้จ่ายพอเพียงที่จะเหมือนกับว่า มา
เสริมดวงเสริมราศี
เขาเรียกว่าอะไรให้ครบสมบูรณ์น่ะสำเร็จสมบูรณ์นะคะ
โดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
อันนี้ยกตัวอย่างไง
นะ ใช่
อาจจะจุดธูปไปด้วยก็ได้จุดธูปไปแล้วก็ร้องขอไปว่า16 ดอกเลยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่16 ดอกเรื่องเล็กก็ไหว้ธรรมดาก็9 ดอกนะคะ
บางคนเนี่ยมานั่งคุยกับท่านไม่รู้จะไปคุยกับใครปลดทุกข์กับท่านนะ
อ่า
บางทีเนี่ยแบบความทุกข์มันท่วมใจ
อืม
พูดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก ก็มานั่งคุยแล้วทำพิธีคุยกับท่านการทำพิธีคุยกับท่านเนี่ยนะเอาการบูรมาหนึ่งวางไว้ในถาดเหล็กจุดไฟนะโอม
อืมอรตีไฟให้
นั่นแหละนะโอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพอย่างวันเนี้ยเป็นวันเรียกว่าเสาห้า วันนี้เป็นวันเสาร์ห้าเป็นวันกำลังแรง
ง่วงทั้งวันเลยอาจารย์
นะ
อืม
วันเสาร์ห้าเนี่ยเป็นวันที่มีภาระกำลังมาก สามารถทำสิ่งใดก็สำเร็จ รุร่วงไปด้วยดี
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ
แล้วเป็นไงอาจารย์ท็อปมา ทำธุระเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวเสร็จสินะ อาจารย์เขาก็นั่งสวดมนต์เสกน้ำมนต์นะ วันวันหนึ่งต้องเสกเพราะอะไรรู้ไหม ซ้อมเอาไว้วันข้างหน้าเนี่ย ผู้คนจะต้องมาให้เราช่วย
จะมีชีวิต จะมีชีวิตเหลืออยู่ไหมเนี่ย
มี อย่าได้กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาบอก
ถ้ามันอดอยากมากๆจริงๆเบาหวานอาจจะหายก็ได้นะไม่มีอะไรกิน
อะไรนะเขาบอกว่าเมื่อผ่านเข้าสู่ยุคปี64 65ถึง7ถึง71เนี่ยอภิญญาใหญ่จะขึ้นอภิญญาใหญ่คือคนที่สามารถเสกของได้สามารถเหาะกลางอากาศได้สามารถที่จะเสกน้ำมนต์ได้ทำได้ทุกอย่างอันนี้เขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่เป็นการประลองระหว่างบารมีกับกรรมของคน ยุคนี้เขาเรียกว่า ถ้าเปรียบเป็นนักมวยปั้มนี่คือต้องฟิตร่างกายให้เต็มที่นะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าการต่อสู้ก็จะเริ่มขึ้น
เนี่ยมีคนมาถึงสำนักเนี่ยมานั่งดูดวงบอกตอนแรกคิดว่าในกล้องอะเหมือนอาจารย์โอ้นึกว่าอาจารย์โอ้จะตัวใหญ่กว่าอาจารย์ท็อป
ใช่
ดูแล้วดูในกล้องแล้วเหมือนอาจารย์โอ้อ้วนกว่าอาจารย์ท็อป
ใช่ถูกต้อง
แล้วเขาก็ยิ้มพูดเราก็เออยิ้มรับแล้วเออ มึงหลอกด่ากูเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้ว
เฉยไปเถอะ
อาจารย์ท็อปมันจริงๆอาจารย์ท็อปสูงตั้ง180นะอาจารย์โอสูงแค่161เอง
ก็อาจารย์โอเนี่ย
น้ำหนักไม่บอกได้ไหมอ่ะ
น้ำหนักอาจารย์โอ 9,999 กิโล
อย่าเลยอย่าเลยนะ
นะ
อาจารย์ท็อปหนักตั้งร้อยเท่าไหร่
ไม่จำไม่ได้แล้วเอาเดี๋ยวเอาพูดตรงๆเลยนะเขาเรียกว่าการขอ
<laughs> อาจารย์โอยังไม่ถึง100นะคะ
ท่านเนี่ยคือเราต้องขอพรด้วยความจริงใจหนึ่งสองความสำเร็จจะมาได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำการสวดการเชิญการมอบจิตใจให้ท่าน เมื่อจิตองค์เทพกับตัวเราเป็นหนึ่งเดียว ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น อันนี้พูดตรงๆนะไม่เคยคิดโกหก ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ย
ก็ต่อเมื่อ
ทำจริง ฝึกจริง
ทำอะไรคะ
สวดมนต์จริง
อืม
ไหว้จริงกราบจริงอารตีไฟจริงนะสั่นกระดิ่งนะอัญเชิญจิตญาณบารมีของท่านเนี่ยเข้าสู่กายวาจา ใช่ นะการนั่งเนี่ยผมบอกเลยนะบางคนเนี่ยนั่งกับท่านนะผมบอกแล้วหลายๆคนนะคิดว่าบ้านะมานั่งทำอะไรอย่างนี้กับท่านเนี่ยแต่ผมบอกอย่างหนึ่งไม่ได้บ้า
ที่เทวาลัยเอ่ยที่ อาจจะเป็นบ้านส่วนตัวก็ได้อะไรเงี้ยข้างหน้า เทวรูปท่านน่ะจะใหญ่แค่ไหนจะเล็กแค่ไหน
เสมอกัน
เล็กแค่นี้หรือจะใหญ่เหมือนที่เทวาลัยคนก็เข้าไปคุกเข่าอาจารย์เราเห็นบ่อย คุกเข่าแล้วก็ไหว้เอ๊ะทำไมมันนานจังทำไมเขาไหว้นานนาน
เขากำลังขอเขากำลังระบายความทุกข์ที่อยู่ในใจทั้งหมด
เออนั่นน่ะ อืม
ความทุกข์ที่อยู่ในใจเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกใครได้เพราะอะไรรู้ไหมบอกใครใครเขาก็ไม่รับฟังหรอก
จริงค่ะ
แต่ถ้าเป็นองค์เทพเนี่ยท่านรับฟัง แต่ว่าถ้าเทใจให้ท่านเต็มร้อยท่านก็ช่วยเต็มร้อยเอาพูดตรงๆ
ถามจริงค่ะอาจารย์ท็อป เทวดานี่เขามีหน้าที่ช่วยเหลือคนเหรอ
ใช่
แล้วมีหน้าที่อื่นอีกไหม
ม
อืม
ีหน้าที่เยอะแยะเลย ค้ำจุนโลกนี้นะ
คะอ๋อ น้องเพียวนะคะสวดมนต์บททั่วไป ได้ไหมเช่นพาหุง พระกันไตรปิฎกย่อพระกันน่ะเหรอ
ได้เหมือนกัน
พระไตร พระไตรปิฎก
ได้ใช่อยากจะสวดแล้วก็สวดเลย นะอยากจะสวดอะไรก็สวดไปเลย
ที่ว่าอาจารย์ทำแนะนำเนี่ยเพราะอาจารย์เขาชอบสวดแบบนี้
เพราะว่าทำไมการสวดบทเดี่ยวเนี่ย ถึงได้เป็นไอ้นี่เพราะว่าการสวดบทเดี่ยวเนี่ยจะขึ้นตอนยุคอภิญญาใหญ่
เมื่อก่อนโอ้ก็ชอบสวดชินบัญชรนะแต่สวดตามแผ่นนะแผ่นกระดาษอ่ะ
หนึ่งมันยาวสองมันเสียเวลาสามบทเนี้ยบทสั้นๆน่ะมันง่าย
อืม ขนลุกทำไมวะเนี่ยขนลุก
มันถอนตัวง่ายอันนี้พูดตรงๆเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงได้บอกไงว่าเวลาสวดคุณอยากจะสวดยาวๆก็ได้อะไรก็ได้นะ ปู่วันนี้เรามีฤาษีนะมานำเสนอทุกท่าน
อ๋อจะขนมายังไงล่ะคะ
ไม่ได้ขนก็เราก็จะเอาภาพฤาษีนี้ลงไปในกลุ่มให้เขาดูกันนะ เรามีฤาษีนะครับนะที่มาที่สั่งมา
อ๋อ เออใช่
ทำมาเป็นพิเศษก็มี มีมา
เหลือ
เหลือ
เหลือน้องอะไรนะน้องอะไรนะที่ดูดวงเมื่อวานอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
น้องบุญยฤทธิ์จะเข้ากลุ่มไหม เพราะอาจารย์มีกลุ่มลูกศิษย์อาจารย์อยู่นะจ๊ะ
คือจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง
ยังไม่ได้แอดเข้าไปพอดีบุญยฤทธิ์ไม่แอดอาจารย์โอเป็นเพื่อนแล้ว
วันนี้เรามีฤาษีพิเศษเป็นเนื้อปูน
ปูน
อาถรรพ์
ปั้นปูนอะไรปูนพิมพ์เหรอ
ไม่ปูนเป็นเนื้อ
เขาเรียกอะไรปูนหล่อปูน
เป็นหล่อปูนอาถรรพ์ถามว่าหล่อปูนอาถรรพ์ยังไงเพราะว่าคนที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นจอมขมังเวท นะถามว่าผมเบิกเนตรยังผมเบิกเนตรไปแล้วด้วยการทำพิธีเมื่อเย็นนี้อย่างยิ่งใหญ่โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอท่านเดินมาอย่างเงี้ย
อืม
นะแสบตาแล้วท่านก็เคี้ยวหมากนะแล้ว
อะไรไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ท็อป
ท่านอาจารย์โจก็ตบโต๊ะโอ้
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
นะ โอ้นะเนี่ยนะเรามีฤาษีอยู่ตอนนี้ก็มีฤาษีมาใหม่เป็นเนื้อปูนนะตอนนี้เป็น คือ
เอาไปไหนแล้วอะ
อยู่วางไว้แถวนู้นวางไว้แถวนู้นก็มาใหม่นะใครที่สนใจฤาษีงานปูนอย่างดีมีผงอาถรรพ์นะอัดอยู่กลางองค์เนี่ย นะพลาดไม่ได้
จริงเหรอ
จริงสิผงอาถรรพ์นะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ผงอาถรรพ์นะเพราะว่างานปูนผงอาถรรพ์เนี่ยนานๆจะมีมาทีหนึ่งโอ้ย
อ๋อ อันนี้สั่งทำนะคะ
นะ สั่งทำเลย นะโดยอาจารย์นะฝ่ายเหนือ อา <laughs> จารย์ฝ่ายเหนือว่ากันไปนะก็อาจารย์นั่นแหละเป็นอาจารย์สายเสน่ห์นะ ก็ใส่ผงปูนอาถรรพ์แล้วก็ไล่วิชาเวทมนต์ลงไป
ระบายออกมานี่ปลายผ้าเป็นสีทองระยิบระยับเลยนะคะ
สวยงามนะครับนะอลังการงานสร้าง
ลงไปแล้วนี่เนาะแต่ยังไม่ได้ลงในกลุ่มใช่ไหม
ไม่ลงในกลุ่มแล้วก็ลงเอาเดี๋ยวให้ใครฤาษีปางประธานพร อย่างนี้เลย สวยงามนะอลังการงานสร้าง
อืม ใครชอบฤาษีก็น่าสนใจนะคะ
ใครชอบฤาษีผงอาถรรพ์ หล่อด้วยปูนอย่างดี ลงสีสวยงาม
อืม
นะ มาข้างหลังได้ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอ นะเอาละนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็มาแนะนำองค์พิฆเนศปางสวยงามหนุนนำดวงทำให้เสริมดวงด้านการงานการเงินนะเนี่ยหนุนจริงๆนะดูดิหนุนนำแม่หนุนจริงๆแล้วเวลาทำอะไรก็สบายๆ
เนี่ยหนุนหนุนหนุน
หนุนจริงๆ
มีหมอนหนุนหนุนไหนสองข้างนะคะ
กลายเป็นสีทองเนี่ยเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะ
ประทานพรด้วยค่ะ
เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็จะไปแล้วนะก็ติดต่อเช่าบูชานะเครื่องรางของขลังได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดา วัตถุมงคลติดต่อได้ในข้อความและ
ตามนี้ครับ
at ID Line
ตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปที่ รายการคนมีองค์ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ